กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะครับผมอยู่ผมที่จากช่อง TAKEO นะครับวันนี้ผมก็จะมาแชร์ trick เล็กๆน้อยๆจากกิจกรรม 4,000 นะครับผมหรือว่าเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือกิจกรรมเวียนนะครับผมก็อ่านชื่อไม่ค่อยถูกสักเท่าไหร่นะกิจกรรมนี้นะครับผมเวียน Strategic Battle นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะเปิดเป็นคลิปวิดีโอที่ผมอัดไว้แล้วกันนะครับผมเนื่องจากว่ากิจกรรมเนี่ยมันเริ่ม 3 ทุ่มครึ่งถึง 5 ทุ่มครึ่งนะครับผมเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างดึกนะฮะตอนผมอัดเนี่ยผมก็ไม่สามารถที่จะอธิบายไปด้วยได้นะครับเนื่องจากมันจะรบกวนคนอื่นเขานะฮะเนื่องจากว่ามันดึกแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะเปิดคลิปที่ผมอัดไว้แล้วก็อธิบายไปในคลิปเลยนะครับผมตอนนี้ก็เป็นเริ่มกันเลย นี่ก็เป็นคลิปที่ผมอัดไว้นะครับก็ผมอาจจะข้ามๆไปนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวไปเริ่มเลยนะครับกิจกรรมก็เป็นการสะสมแต้มนะครับดูจากตรงกลางข้างบนนะครับผมแต่ละวันเนี่ยมันก็จะสะสมได้แค่ 4,000 แต้มนะครับผมเมื่อได้แต้มแล้วเราก็จะไปแลกของต่างๆนะครับก็เดี๋ยวตอนนี้ผมพาไปดูบรรยากาศในกิจกรรมก่อนแล้วกันนะครับผมตอนนี้เราก็เหมือนกับวิ่งหาตัวตีไปเรื่อยๆนะมันก็จะได้แต้มมานะครับผมอันนี้ตายนะฮะนี่ครับหาเก็บของต่างๆนะครับผมนี่นะมันจะเป็นคล้ายๆ warp นะอันนี้ก็กด Active มันก็จะได้แต้มมาด้วยนะนี่นะครับอันนี้นะง่ายๆนะครับผมแล้วก็พยายามวิ่งรอบๆ map นะผมอาจจะข้ามๆหน่อยนะครับมันจะได้ไม่ยาวเกินนะนี่ครับวิ่งหา monster หรือฝ่ายตรงข้ามตีนะครับเรียกว่า monster ไม่ได้มันก็เป็น NPC นะครับฝ่ายตรงข้ามนะครับผมก็พยายามตีนะฮะหาแล้วก็ตีนะครับผมอันนี้ลงตอนช่วงแรกๆคนมันอาจจะเยอะหน่อยนะครับผมถ้าลงดึกๆเนี่ยคนมันก็อาจจะน้อยๆนิดนึงนะครับผมอันนี้ผมลงน่าจะประมาณ 3 ทุ่มครึ่งนะกิจกรรมเริ่มนะครับผมกิจกรรมนี้ทำก็แป๊บเดียวนะน่าจะประมาณ5นาที10นาทีนะครับผมแล้วแต่ความ active ของเพื่อนๆในปาร์ตี้นะมันต้องช่วยกันนะครับผมเวลาคนอื่นฆ่าได้เนี่ยในทีมเนี่ยเราก็จะได้ point ด้วยนะฮะได้ส่วนหนึ่งนะครับผมได้นิดเดียวนะก็ช่วยๆกันพยายามตีเยอะๆนะครับผมตอนนี้ก็ไม่มีอะไรนะพยายามลุมบอสนะครับอันนี้นี่นะครับก็พยายามวิ่งไปเรื่อยๆวิ่งตาม map นะครับผมเดี๋ยวมันก็จะเกิดมาเรื่อยๆนะตามจุดต่างๆนะครับผม หรือจริงๆแล้วเราจะ AFK ก็ได้นะปล่อยให้มันยืนแบบว่าจุดประจำที่มอนเกิดก็ได้นะแต่ว่าผมว่ามันนานเกินนะครับผมวิ่งเอาง่ายกว่านะเร็วกว่าด้วยนะฮะเดี๋ยวมันจะมีจังหวะที่ผมไปตีบอสนะน่าจะตอนใกล้ๆจบนะครับผม เห็นเขาว่ามันจะได้แต้มเยอะนะฮะผมก็ไม่เคยตีนะอันนี้น่าจะครั้งแรกไอ้อันเนี้ย AFK ได้นะครับไอ้พวกผลึกตรงเนี้ยแถวๆจุดเกิดนะครับผมมันก็จะเกิดมาเรื่อยแต่มันนานนะผมเลยไม่อยากทำนะครับกิจกรรมมันก็มีรายละเอียดประมาณนี้แหละนะฮะก็วิ่งไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมขอดูตอนผมตีบอสสักครู่นะน่าจะตัวนี้แหละเดี๋ยวผมจำไม่ได้ว่าผมได้คะแนนเท่าไหร่นะผมดูไม่ทันนะครับเขาว่าตีทีเดียวก็จบเลยแต่ว่ามันก็คิดว่าไม่ได้ขนาดนั้นนะเนี่ยอ๋อนี่นะครับ กดหยุดให้ดูตีบอสตัวหนึ่งมันได้500เลยนะฮะนี่นะครับ Event Point แล้วก็อันนี้ก็ได้เยอะนะบอสตัวหนึ่งนะครับผมก็พยายามตีบอสด้วยการล่าบอสก็จะง่ายหน่อยเร็วหน่อยนะแต่ว่าผมไม่ได้ล่านะเพราะผมว่ามันหายากนะผมก็เดินวนๆไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวก็เจอตีไปเรื่อยๆนะมันก็เสร็จพอๆกันนั่นแหละครับอันนี้ความคิดผมนะแล้วก็ที่ผมลองมานะผมก็รู้สึกว่ามันเสร็จพอๆกันนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับกิจกรรมนะครับผมส่วนที่ผมบอกว่ามันเป็นเคล็ดไม่ลับเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะฮะตรงคาฟ้านะครับผมจุดเกิดของเรานี่เองนะฮะเดี๋ยวผมน่าจะซื้อไปตอนแรกเลยนะเพราะว่าผมกลัวลืมนี่นะครับผม คาฟ้ากดเข้ามานะครับใบเกิดนะครับผมนี่นะใบเกิดนะครับผมเกิดทันทีนะครับเวลาเราไปตีบอสแล้วตายเนี่ยแล้วเรายังไม่จิ้มเลยเนี่ยไปถึงบอสมันใช้ skill แล้วเราตายยังไม่ทันจะจิ้มเลยเนี่ยใบนี้ช่วยได้เยอะนะครับผมแล้วมันมีขายในกิจกรรมนี้นะฮะ50,000เซนีเท่านั้นนะครับผมไม่ใช่สิ50,000 Eden Coin นะครับผมเป็นแบบ Eden Coin ด้วยนะอันนึงนะครับผมซื้อได้วันละ10นะครับตรงนี้นะเวลาเราตายแล้วเราจะเกิดตรงนั้นเลยนะอันนี้ช่วยได้เยอะนะครับวันละ10นะครับรับสายฟรีอย่างผมก็ยิ้มเลยนะอันนี้นะเดี๋ยวเรากลับเข้าไปในเกมนะเปิดให้ดูว่ามันหามาจากไหนได้บ้างนะครับถ้าไม่มีกิจกรรมนี้นะครับกลับมาที่ในเกมนะครับผมสำหรับใบเกิดทันทีเมื่อกี้นะครับที่ผมเปิดให้ดูนะในกิจกรรมนะครับนี่นะครับผมมี40กว่าใบนะหาจากไหนได้นะครับดูที่มันบอกนะฮะ Special Value Pack นะครับ Special Great Value Pack มีแค่ใน Great Value Pack เท่านั้นนะฮะ กับอีกที่หนึ่งเหรียญเบอร์รี่ต้องใช้เหรียญแมวซื้อนะฮะอันละ5เหรียญนะครับผมแต่เมื่อกี้ผมซื้อทีละ50,000 Eden Coin นะคุ้มกว่าเยอะนะครับผม Eden Coin เนี่ยฟาร์มจากมอนก็ได้นะอันนี้เป็นประโยชน์สำหรับสายฟรีแบบผมมากเลยนะครับผมก็สำหรับเคล็ดไม่ลับอันนี้ก็แนะนำให้เพื่อนๆซื้อไว้ให้เต็มทุกวันนะครับผมเพราะว่าผมนี่ก็พยายามจะซื้อมาเรื่อยๆแล้วก็ใช้ไปบ้างแล้วนะช่วยได้เยอะนะครับเวลาไปล่าบอสนะอย่างสายฟรีของเรานะครับผมแล้วก็ส่วนอื่นๆนะครับผมเป็นความเห็นแล้วกันจากของกิจกรรมนะฮะเดี๋ยวพาไปดูสักหน่อยนะฮะนี่ NPC กิจกรรมนะของที่ผมใช้นะครับตอนนี้ที่ผมแลกก็จะเป็นพวกกันแตกนะฮะอันนี้ยังไม่แลกเลยเดี๋ยวค่อยกดแลกทีเดียวนะแล้วก็อาจจะเป็นอันนี้นะคือจริงๆแล้วผมพยายามแนะนำว่าสายฟรีเนี่ยอย่าไปเน้นพวกเสี่ยงดวงอะไรพวกนี้นะไอ้พวกกาชาอะไรพวกนี้นะไม่ค่อยคุ้มนะครับผมแนะนำว่าไอไปพวกอย่างนี้ดีกว่าเก็บไว้นะครับผมกันแตกกันลดอะไรพวกนี้นะครับ หรือจะเป็นอันนี้ก็ได้นะคุกกี้เพิ่มเลเวลสัตว์เลี้ยงนะครับผมเอ้ยสัตว์ขี่นะครับส่วนตีบวกก็อยากบวกอะไรก็ตามนั้นนะครับผมโมล่าคอยก็ดีนะฮะแต่ว่าผมว่ามันแพงนะ120แพงมากอันอื่นเรา จะใช้อะไรก็แลกนั้นนะครับผมไม่ได้มีตายตัวอะไรนะแล้วแต่ความต้องการของเพื่อนๆนะแต่ว่ากาชาพวกเนี้ยไม่ค่อยแนะนำนะสำหรับสายฟรีหรือเติมน้อยนะครับเพราะมันใช้เส้นนี้ด้วยนะเนี่ยก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะว่าอยากได้อะไรมากกว่านะครับผมเพราะว่าอันเนี้ยมันก็ได้มาวันละ 4,000 อยู่แล้วนะครับแต้มนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเคล็ดไม่ลับมาแชร์กันประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าคนที่ยังไม่รู้จะได้รู้ไว้นะครับผมอันนี้นะฮะเพราะว่าตอนแรกผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแล้วก็มีคนบอกมานะครับเมื่อเราตายก็จะได้เกิดทันทีได้เลยนะไม่ต้องวิ่งไปหาบอสใหม่นะเพราะว่าบอสบางตัวเนี่ยมันวิ่งไกลนะฮะอย่างพวกบาโฟเนี่ยกว่าจะหามันเจอนะฮะกว่าจะ warp ไปถึง map มันเนี่ยมันก็นานนะฮะไอใบเกิดกับที่เลยเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะดีนะสำหรับผมว่าสำหรับทุกคนนั่นแหละนะอันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะฮะยังไงก่อนจากกันนะครับผมถ้าไม่ลำบากจนเกินไปก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แบ่งปันข้อมูลให้คนอื่นได้รับรู้กันด้วยนะครับผมตอนนี้ช่องของเราใกล้จะครบ 1,000 sub แล้วนะครับผมก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมยังไงก็ตามช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับผมอย่าลืมรักษาดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับผมวันนี้สวัสดีครับ